ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่บ้านก็ดีใจมากๆค่ะ พ่อบอกทุกคนเลย พ่อแบบบอกเจ็ดบ้านแปดบ้านเลยค่ะเจ็ดบ้านแปดบ้านเลยค่ะ ต้องยกเครดิตให้ทางแคมปัสล้วนๆเลยค่ะ เพราะว่า SAT เนี่ยถ้าสอบไม่ผ่านก็คือไม่ติดแน่ๆค่ะ ก็ได้มาเรียนกับครูฮวงก็คือโชคดีมากๆเลยค่ะ ทั้งข้อสอบที่ตรงมากด้วย แล้วก็ครูฮวงอธิบายคือละเอียด แล้วก็อธิบายได้เข้าใจง่ายมากๆค่ะ หนูก็ถือว่าโชคดีตรงนี้ที่ทำให้หนูมาเจอที่นี่แล้วก็ทำให้ติด BBA จุฬาค่ะ ครูฮวงบอกตลอดเลยค่ะว่าทวนนะต้องทวนนะครูฮวงย้ำทุกครั้งในคาบค่ะแล้วหนูก็เลยเอามาทวนก็เลยคิดว่าทำให้หนูได้ตรงนี้ เพราะว่าครูฮวงบอกให้ทวนนะคะ นึกถึงครูฮวงเลยค่ะ เพราะว่าครูฮวงเขาเด่นเรื่อง SAT มากๆเลย แล้วก็เป็นคนสอนเก่งมากภาษาอังกฤษก็คือเก่งมากอ่านแบบเก่งสุดๆ แล้วก็เวลาเขาจะอธิบายอะไรเขาอธิบายให้เข้าใจง่ายมากๆ แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูโชคดีมากๆค่ะ ที่มาเจอครูฮวงค่ะ เข้าไปถามอะไรครูฮวงก็คือตอบแล้วก็มีเฮฮากันค่ะ หนูรู้สึกว่า personality ของครูฮวงเป็นคนที่แบบเฮฮาไม่ได้เคร่งเคร่งขนาดนั้น อาจจะคนที่ไม่รู้จักอาจจะมองว่าเคร่งแต่ว่าถ้าเข้าไปเรียนแล้วก็คือครูฮวงน่ารักมากค่ะ